เกมนะคะถูกออกแบบมาให้เรียกว่าบอร์ดเกมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นได้ 1-4 คน โดยไปยังภูมิภาคต่างๆในประเทศญี่ปุ่น เข้าโจมตีปราสาทยึดพื้นที่นั้น เมื่อเข้าการต่อสู้จะเป็น RPG Turn Based รีวิวและบทวิเคราะห์ฉบับนี้นะคะ เป็นความคิดเห็นและความรู้สึกของเกาลัดที่นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในอีกมุมมองหนึ่งเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำชักจูงแต่อย่างใด เพราะว่าทุกความคิดเห็นทุกความรู้สึกของเราเนี่ยก็ย่อมแตกต่างกันนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง เพราะเราไม่ได้บอกนะคะว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานของสากลโลกแต่อย่างใดค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนเราจะมาย้อนเวลารีวิว Famicom ในความทรงจำตอนที่ 96 RPG Board Game ที่ทำออกมาได้น่าสนใจ Genpei Toma Den Genpei Toma Den ประเภท RPG Board Game ผู้พัฒนา Namco ปีที่วางจำหน่าย 1988 นักรบผู้เสียชีวิตในสงคราม ดันโนอุระ ฟื้นคืนชีพขึ้นมาเพื่อทำสงครามที่เขายังไม่สำเร็จ และรวบรวมสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่กระจายอยู่ เพื่อสานต่อภารกิจสงครามที่ยังไม่เสร็จสิ้น เกมนะคะถูกออกแบบมาให้เรียกว่าบอร์ดเกมคอมพิวเตอร์ที่สามารถเล่นได้ 1-4 คน โดยไปยังภูมิภาคต่างๆในประเทศญี่ปุ่น เข้าโจมตีปราสาทยึดพื้นที่นั้น เมื่อเข้าการต่อสู้จะเป็น RPG Turn Based ความยากให้ 8 เต็ม 10 ค่ะ คำสั่งเนี่ยยากอยู่ ต้องตั้งใจจำนิดนึง ศัตรูตามทางก็เก่งเอาเรื่อง การแสดงค่า HP เป็นเลขญี่ปุ่น ซึ่งบางทีเราอาจจะงงค่ะ ความสนุกให้ 8 เต็ม 10 ถ้าจับแล้วตั้งใจเล่นสักพักใหญ่ๆนะ จะรู้สึกได้ว่าเป็นเกมที่ดีอีกเกมค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะบอร์ดเกมหรือ RPG นั่นเอง เกร็ดเพิ่มเติม การวางจำหน่ายเกมมารูปแบบ box set ที่มาพร้อมบอร์ดเกม ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เล่นคู่กันไป ระหว่างการเล่นเกมผ่านทีวี แต่ถึงไม่ใช่บอร์ดก็เล่นได้ค่ะ บ้านเราหลายคนนะคะ เรียกเกมนี้ว่า ดาบสายลมฟุกุดะ 2 เพราะมันมีความคล้ายกันทั้งชื่อทั้งบรรยากาศในเกมค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอลาไปก่อน ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ